เราจะดำเนินชีวิตตามโลกนิยม อย่างถูกต้องนี่จะทำอย่างไรคะ
เป็นคำตอบที่ ตอบยากนะเพราะมันอยู่ที่ว่าโลกนิยมชนิดไหนเป็นหน้าที่ที่ผู้นั้นจะต้องดูเอง เพราะโลกนิยมก็มีหลายระดับอย่างที่ว่ามาแล้ว แล้วในระดับหนึ่งก็มีหลายแขนงหลายสาขา เราจะต้องรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โลกนิยม อันไหนคือแม้แต่ระดับการกินการอยู่แต่งเนื้อแต่งตัว เล่นหัวนี่มันก็อย่างหนึ่งก็เป็นโลกนิยม การศึกษา การงานการอะไรต่างๆตามที่เขานิยมก็เป็นโลกนิยม อุดมคติทางการเมืองที่ลึกซึ้งนั้นก็เป็นโลกนิยมก็หมายความว่าถ้าอะไรเขานิยมกันมากๆเราก็เรียกว่าโลกนิยม จนถึงก็มีความมั่นคงในความนิยมนั้นๆมีอำนาจมีอิทธิพลครอบงำจิตใจของคนนะก็เรียกว่าโลกนิยม มันตอบไม่ถูกว่าอันไหนจะถูกหรือจะผิด ต้องดูเอาเอง โดยอาศัยหลักธรรมนิยมเข้ามาจับดูถ้ามันเป็นธรรมเป็นความถูกต้อง เช่นว่ามันเป็นการบังคับกิเลสบังคับตัวเองเป็นการยอมรับ สิทธิของผู้อื่นสงสารผู้อื่นด้วยความเมตตากรุณาเหล่านี้เป็นต้นแล้วมันก็ถูกนั่นคือมันเป็นธรรมนิยม เอาไว้ ฟอกหรือสอบสวนในพวกโลกนิยม ว่าโลกนิยมอันนี้จะไปไหวไหมควรจะ เกี่ยวข้องไหม ถ้าว่ากันที่จริงแล้วหลีก ให้มากถ้าที่จะหลีกได้นั่นดี แต่เมื่อหลีกไม่ได้นะจึงจะ บ่ายเบี่ยงไปความให้มันเกิดเรื่อง แล้วมาอยู่ในธรรมนิยมเสียไม่ดีกว่า
ถ้า